สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ่นแกงส้มปลาหมึกใส่หมูสับแล้วก็ถั่วงอกหัวโตนะคะ หรือว่าถั่วลิสง งอกนะคะ เริ่มแรกปุ่นก็จะเอาหมูสับมาปรุงรสก่อนนะคะ ใส่กระเทียมสับพริกไทยขาวแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ หมูสับปุ่นชายเนื้อสะโพกหมูนะคะมาสับหรือจะเป็นเนื้อหัวไหล่หมูก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แม่แนะนำหมูสับที่เขาบดไว้แล้วค่ะไม่ร้อยนะคะ เอาเนื้อหมูมาสับเองก็จะร่อยว่าค่ะคลุกเคล้าขยำส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะปลาหมึกตัวค่อนข้างจะเล็กนะคะปุ่นก็เลยไม่ได้ยัดไส้ นี่ถั่วงอกหัวโตค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงส้มลงไปค่ะ ก็ใส่เคยแกงอย่างดีนะคะ เคี่ยวให้เครื่องแกงกับเคยเข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับที่เราปั้นเป็นก้อนลูกชิ้นแบบนี้ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ทีละลูกค่ะ หมูสับสุกแล้วก็ใส่ถั่วงอกหัวโตลงไปค่ะ เอาทัพพีเกลี่ยให้ถั่วงอกจุ่มลงไปในน้ำแกงนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้สุกทั่วถึงค่ะ ถั่วงอกสุกแล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ปุ่นแกงใส่ส้มขามเปียกวันนี้แกงสองส้มนะคะ ใส่ส้มนาวด้วย ใส่ส้มขามเปียก น้ำตาลพร้าว น้ำตาลทรายด้วยนะคะ เพื่อความเข้มข้น แล้วก็ชูรสหรือว่าผงปรุงรสค่ะ ปรุงรสได้ตามที่ต้องการแล้วเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ ปลาหมึกเราล้างให้สะอาด แล้วก็ล้างกับเบกกิ้งโซดานะคะ ล้างละลายน้ำเลยค่ะ จะกินได้สนิทใจนะคะ ผมจะใส่ส้มนาวไปด้วยค่ะ ส้มนาว3ลูกนะคะ บีบใส่ไปตอนนี้เลยค่ะ บีบลงไปบนเนื้อปลาหมึกเลย ความเปรี้ยวความหวานความเค็มมาได้เนี่ยเพื่อนปรุงได้ตามชอบนะคะ คุณจะชอบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็เค็มตามค่ะ ไม่ต้อง ต้มน้ำแกงเคี่ยวน้ำแกงนานนะคะ ปลาหมึก ใส่แล้วพอเนื้อปลาหมึกสุกก็ ตักได้เลยค่ะ ไม่ต้อง ต้มนานนะคะจะเหนียว ล้างกับเบกกิ้งโซดาเนื้อปลาหมึกจะกรุบกรอบนะคะ นี่ค่ะ ชิมกันค่ะ นอลูกตอหรือว่าลูกเนียงม่านเนียงนกร้อยนะคะ วันนี้เป็นนอลูกตอซดค่ะ ถ้าเพื่อนไม่ใส่หมูใส่ปลาหมึกก็เป็นปลาก็ได้นะคะ เป็นหมูสามชั้นก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ปรับเปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้ตามชอบค่ะ ไม่มีข้อตายตัวนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลูกท้อไปเม็ดหนึ่งค่ะ เต็มปากเต็มคำ ร้อยค่ะ พบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ